หนึ่งสองสามนะครับ
ค่ะ
ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ่า
ะ
คือเพิ่งบินกลับมาค่ะ
เพิ่งบินกลับมาเลยฮะ
อ๋
เออ
มาจากสถานทูตที่สวิตเลยฮะ
อ
เออคำถาม
นี่เมื่อกี้เขาเพิ่งโรยตัวมาจากเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะ
เออ แป๊บนึงค่ะเครื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอดีมีคำสั่งให้กลับมารับราชการที่ไทย
อ๋อ
อ๋อ อ่ะพี่ถามเลยเรื่องเราอยู่ในจักรวาลเทวพรหมไหมดวงใจเทวพรหมไหมเรื่องเราอ่ะ
อยู่ดีครับอยู่ดีครับ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
เออ เพราะว่าทุกคนเขาอยู่ในวังหมดเราเปิดฉากมาด้วยหิมะกระเช้าล่องเรือ
เพราะว่า
ก็ต้องมีบ้างเนาะ
มีบ้าง เพราะว่าเขาไปประจำการอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะณ
มีบ้าง
อ่า
ตอนนั้น
ใช่ นอกจากไปเป็นแบบว่าเลขาการทูตก็ เราก็ไปดูแลแบบว่าเด็กๆนักเรียนทุนด้วยที่ถูกไปส่งไปเรียนที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็
อืม
จะแอบเอ้ยเอ้ยเกือบแอบ
เอ้ยเอ้ย
ประมาณนี้ครับเราก็แอบครับผม
อืม
แอบไปดูแล
เรียกว่า
แอบไป
อือหือ
ทำหลายหน้าที่ครับ
อ่า
เรียกว่าเด็กๆน่ารักทุกคนค่ะ
อ่าไม่งั้น
โดยเฉพาะชีวัน
เออไม่งั้นพรชีวันมันเป็นยังไงบ้างกับเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องก็คือ
หืม
เนื้อเรื่องก็คือเริ่มจาก
อะไรอยู่ดีๆส่ง
ถามพี่แต่ถามเก้า
ก็เผื่อพี่ก้าวจะพูด
มา
หรือเป็นประโยคบอกเล่า
บ้างไง
อ๋อพูดเลยครับพูดเลย
โอเคค่ะ <laughs> ก็เนื้อเรื่องพรชีวันนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการที่ว่าตัวชีวันเนี่ยได้รับคำสั่งจากทวดอ่อนให้ จับคู่คุณสรุตกับพรชีวาให้เขารักกันให้ได้ให้เขาแต่งงานกันให้ได้ค่ะ
ครับผม
ซึ่ง ตัวชีวันเองก็จะเป็นแม่สื่อแม่ช้าทำให้คุณสรุตกับพรชีวารักกันค่ะ แต่ในระหว่างนั้นก็จะมีภารกิจต่างๆนานาเกิดขึ้น อืม
ก็ยิ่งใกล้ชิดยิ่งหลงรักเองครับผม
อ่า หมายถึงคุณสรุตกับพรชีวา
คุณสรุตก็ได้ครับผมคุณสรุตเนี่ยแหละก็
อืม
หลงรักตัวเขาในตัวเขาอยู่แล้วเราก็แต่เขาด้วยความเป็นเด็กแล้วเขาได้รับหน้าที่มาที่ให้แบบมาจับคู่กับชีวาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่กล้าคิด
อือหือ อืม
ส่วนตัวสรุตเองเนี่ยเขาก็จะแบบว่าคอยป้อนความรู้สึกไปให้เขาแบบคิดตามเรื่อยๆคอยป้อนความรู้สึกคอยพูดแบบว่าตะล่อมหรืออะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแบบว่ารู้ใจตัวเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งตัวชีวันเองก็ เรียกว่าความเป็นเด็กเราไม่รู้ว่า สิ่งนี้คือความรักมันเป็นความรักที่ใสมากๆบริสุทธิ์มาก
ครับ
อืมอย่างสรุตเหมือนพ่อยังไงบ้าง
เหมือนพ่อยังไงฮะ
สรุตปวรสค่ะ
<laughs> ตอนแรก จะพูดว่า
ยังไง
หน้าตาดีเหมือนกันไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า
ได้อยู่ไม่ติด
พูดเล่นๆครับพูดเล่นๆก็คงจะเป็นแบบว่าบุคลิกท่าทางที่แบบว่าได้คุณพ่อมาแล้วก็แบบว่าการแสดงความรู้สึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบคล้ายๆคุณพ่อออกมาเลยที่
ๆเออแต่ในใจคิดจริงอะ
อืม
จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นคนขรึมเอาเป็นคนขรึมดีกว่า
อืม อืม
ไม่ค่อยพูดแต่เป็นแบบว่าแสดงอารมณ์ผ่านทางสายตาหรือว่าการกระทำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ อืมอ่ะแล้วเหมือนแม่ล่ะแม่ติดแกรมไหม
คุณแม่ก็นิดนึงครับติดสวยนิดนึงเราก็แบบว่าติดหล่อมาจากคุณแม่อะไรเงี้ยแบบว่า
เออเออ
ติดความเป็นท่านหญิงของคุณแม่มาอะไรเงี้ยก็
อืม
แบบเอามา match กัน
อืม
อืม
ครับ
อ่ะแล้วพรชีวันเขาเหมือนแม่เรามาหรือไม่เหมือนเลย
ตัวชีวันเหรอคะ
ตัวชีวันเองนี่ก็จริงๆก็
เออ
ในสไตล์ของชีวันเองก็จะเป็นแบบอะไรที่สดใสเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อืม
อืม
สดใสกว่า
อืม
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่สดใสถ้านับจากบรรดาสี่เรื่อง
ก็เรียกว่าถ้าเทียบแล้วก็สดใสกว่าทุกเรื่องเลยค่ะเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
ตั้งแต่เรื่องอื่นๆเขาจะมีปริศนามีปมมีใดๆมีความลึกซึ้งนู่นนี่นั่นแต่ว่าตัวพรชีวันเนี่ยเป็นละครที่ค่อนข้างเป็น
มีปม
good feeling
เออ
มันก็คือเป็นเหมือน
อันนี้โปรโมทบริษัทหรือว่าไง
พี่คิงกดไลค์
ก็ใช่ไง
พี่คิงกดไล
มัน
ก็ถึงจะถามว่าโปรโมทบริษัทหรือว่า
ค์เลย
<laughs> good
เล่าให้พี่ฟัง
ไม่ได้บีบไม่ได้
feeling
อ๋อไม่
บีบ
อ๋อ
ได้บีบอ๋อพี่ตกใจนึกว่า
ค่ะ
tie-in สินค้า
<laughs> คือมันเป็นละครแบบ
เออ
feel good ค่ะก็เป็นเหมือนเปิดมาด้วยความสนุกสนานความสดใสความโรแมนติกของ
เออ อืม
บรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าใน ด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการเดินทางของเส้นเรื่องที่ก็จะมีดราม่าเข้ามาบ้างมี
อืม
อืม
ปัญหาหรือว่ามีปมเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ทำภารกิจกันแต่ว่าปมตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าตัวละครแต่ละตัวละครในพรชีวันเนี่ยค่ะ ค่อนข้าง comedy ซะส่วนใหญ่ มันก็เลยแบบมันจะมีปมนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะมี
ฮะ
comedy แทรกเข้าไปเยอะ
เอาเป็นว่าแบบต่างคนต่างเหตุผล
อ่าใช
ใช่แต่
่ค่ะ
ต่างคนต่างเหตุผล
สุดท้ายก็เหตุผลมันก็ไม่แบบว่าต้องไปติดตามดูฮะ
เออ
ก็คือ
ต้องไปติดตามดูจริง
ต่างคนต่างเหตุผลความหมายก็คือทุกคนมีเหตุผลของตัวเองในมีเป้าหมายของตัวเองว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงขัดแย้งกันอะไรอย่าง
ๆอืม ครับ
แสดงว่าเราเรื่องเราไม่มีปมเกี่ยวกับเทวพันธ์เลยใช่ไหม
เงี้ยค่ะ คือตัวปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตัวชีวันเอง <laughs> เพราะว่าอุปสรรคความรักของคุณสรุตกับชีวันก็คือตัวชีวันเองค่ะที่ ตัวชีวันเนี่ยไม่รู้สึกไม่กล้าที่จะรักคุณสรุตเพราะว่าเราถูกแม่กระถินปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่า
อืม
รักไม่ได้นะเขาอยู่สูงเขาแบบสูงสักมาก
อืม อืม
ในขณะที่ตัวเราเนี่ย เป็นเด็ก เป็นเด็กที่ เรียกว่าอะไรอะห่างไกลจากเขามากๆค่ะแบบเราไม่เหมาะสมกัน
อืมอ่ะแล้วชีวันเหมือนแม่กฐินยังไงบ้าง
โอ้โห
ปีนต้นไม้ได้ไหม
<laughs> ปีนได้ค่ะ
โอ้โห ยิ่งกว่าปีนต้นไม้อีกอยากให้ติดตามดูยิ่งกว่าปีนต้นไม้อีก
มีปีนด้วยเหรอ พีพีเธอปีนได้ด้วยเหรอ
ปีนได้ค่ะ
แต่รู้เธอดูติดแกรมนะ
อุ้ยหนูบอกเลยว่าตอนเด็กๆหนูไม่ใช่แค่ปีนต้นไม้หนูปีนหลังคาด้วยค่ะ
ปีนผนังเลยอ่ะ
อันนี้ในเรื่องหรือว่านอกเรื่อง
<laughs> นอกเรื่อง
อ่ะแล้วในเรื่องอ่ะ
ในเรื่องก็ปีนต้นไม้ค่ะ
ปีนวังเลยฮะ
เอาปีนวางด้วยปีนวาง
ปีนวัง
ปีนกำแพง
ด้วย
เลยแหละ
เงี้ยเหรอ
เป็นกำแพงค่ะโอ้เดี๋ยวจะได้เห็นหนูแบบเรียกว่าเสมือนกายกรรม
เอาเป็นว่าแบบว่าเปิดตัวมาซีนแรกเนี่ย
อ่า
ก็จะเห็นเลยความ
<laughs>
อืม
เราได้ไหมอะ
ความอะไรคะ
กระโดดถีบประตู
กระโดดถีบประตูเลย
การเจอกันครั้งแรก
อ่า
การเจอกันครั้งแรกก็จะเป็นแบบว่านี่เขาโชว์ฉากบู๊เลย
ใช่ค่ะเรา
อืม
เปิดมา EP แรกคือทุกคนจะได้เห็นทุกตัวละครทุก character ที่ชัดเจน ซึ่งชีวันก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่
ครับ
เจอคุณสรุตปุ๊บ บูปั๊บ
อืม อืมแล้วทวดอ่อนมาเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
ทวดอ่อนเป็นด้วยความที่ว่าตัวชีวันเนี่ยค่ะ คนเหมือนเขาเรียกว่าทวดอ่อนเนี่ยชุบเลี้ยงชีวันมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่า
ให้เราอยู่ในวังหาข้าวให้กินมีที่พักให้ ตัวชีวันก็เป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณค่ะเพราะฉะนั้นพอทวดอ่อนบอกว่า
อืม
เขาไหว้วานให้เราไปทำอะไร
เรา เขาให้เราจับคู่คุณสรุตกับ
อืม
ชีวาครับ
ชีวาค่ะ
เออ
เราก็ด้วยความกตัญญูของเรา และความเจ้ากี้เจ้าการความสนุก ความชอบ ความมองว่าคุณสรุตเป็นแบบหม่อมขี้เก๊กคนขี้เก๊กอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นมองว่าเขาเป็นคนที่สูงส่ง
อืม
เป็นคนที่ perfect พรชีวาก็เป็นพี่ที่เราเป็นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องที่เรารักเหมือนกัน แล้วเราก็มองว่าเขาก็
อืม
perfect เขาเหมาะสมที่จะอยู่ด้วยกัน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยจับคู่คุณสรุตกับพรชีวาค่ะ
อืม อืมแต่เราก็ไปตกหลุมรักเขาแทน
แล้วเป็นไงนะ
ก็เขาป้อนความรู้สึกมาให้เราเรื่อยๆค่ะ มันไม่ใช่ที่เราเริ่มแรกค่ะ
แป๊บนึง เกลียดการใช้คำ เกลียดการใช้คำป้อนความรู้สึก
ยังไงพี่ก้าว
มันจะใช้คำว่าจีบมันก็เขินนะมันไม่ใช่สไตล์มันไม่ใช่สไตล์สลุดเลยที่จะแบบว่าจีบตรงๆหรืออะไร
ป้อนป้อน
อืม
ตรงๆใช่เขาก็จะแบบคอยป้อนความรู้สึก ด้วยความที่เขาเป็นแบบ นักคิดนักวางแผนอยู่แล้วนะมัน
อืม
ค่ะ
ก็จะแบบเป็นสไตล์ของคุณสลุดเขาเลยใช่ฮะ
อืม
มีไหมที่แบบ วางแผนนี้แล้วแบบในใจก้าวคิดโห คิดได้ขนาดนี้เลยเหรอคุณสรุตอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงคุณสรุตเลยเหรอ
ใช่ใช่หมายถึง
แบบว่าตอนเราวิเคราะห์บทอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ใช่ใช่คำพูดอะไรเนี่ยเขาเป็นเอกจริง
อ่าอ่า
อืม
อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งว่าคุณสรุตเนี่ยวาจากับคำพูดกับความคิดของเขาเนี่ยเป็นเอกจริง
อืม
พี่ขอประโยคหนึ่งที่เรารู้สึกโหประโยคนี้คือแบบ
อืม
คุณสรุต พูดมาได้ยังไงเนี่ย วาจาดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า เป็นเก้าเก้าจะไม่พูด
<laughs>
สู้เพื่อรักสู้เพื่อเราสองคน
ก็จะเป็นแบบว่า
อ่ะ ขอ inner นั้นด้วยนะ inner เลยนั้นนะ
เราขัดรองเท้ากันอยู่นะคุณสรุตก็จะเป็น
spoil ไหมอย่างนี้ถือว่า spoil ไหม
อย่างนี้ถือว่า spoil ไหม
แกจะพูดว่าอะไรอ่ะอุ๊ยอันนี้อะไรอยู่
พี่บีครับมีการ
ก็
ถามกันตรงนี้ได้เลยเหรอ
จะบอกว่า
เอาแค่ประโยคไม่ต้องไอ้นี่
สิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นการแบบสู้เพื่อรักสู้เพื่อเราสองคนกันอยู่อะไรเงี้ย ใช่ซึ่งขัดรองเท้ากันอยู่เฉยๆ <laughs> แต่สลุตสามารถสื่อไปแบบถึงทางนั้นได้อะไรเงี้ยใช่
คือ
อืม
ประมาณนี้คุณสลุตเขาจะมีเหตุการณ์หรือว่าจะมีอะไรแบบนี้บ่อยมาก
อืมแล้วถ้าเป็นเก้าอ่ะ จะพูดไหมคำเนี้ย ถ้าเป็นเก้านพเก้าอ่ะ
ๆไม่ครับ
ไม่ใช่หัน
ก้าวตรงก้าวเป็นคนตรงก้าว
อ่ะแล้วถ้าเก้าจะพูดเก้าจะพูดว่าอะไรถ้าเป็นประโยคเนี้ยถ้าต้องแปลออกมาถ้าต้องพูดเป็นเก้าอีกอะ
ทำไมเราจะรักกันไม่ได้หรออะไร
อ๋อ
คงประมาณนี้อะไรโด น
มีลูกอ้อน
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
ทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ยก็ไม่ก็ชัดเจน
เราก็คนตรงๆชัดเจนแบบอะไรประมาณนี้
อ่ะถ้าเราตอบมา
เอา
พีพีตอบกลับถ้าก้าวถามมาอย่างเงี้ยเราลองตอบกลับถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับชีวันใช่ปะคะ ก็คงแบบ เออ โหยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าพอมันมีแบบปมปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยความไม่เหมาะสมก็ พี่ก็ไปคุยกับแม่หนูให้หน่อยพี่ก็ไปคุยกับแม่หนูให้หน่อยแล้วคุยได้ยังไงหนูโอเคอยู่แล้ว
โอ้
เออ
อะไรอย่างงี้
แป๊บนึง
อะไรอะโอเค
ไม่มีห่วงตัวเลยเนอะ ความเป็นผู้หญิงไม่มีเลยไม่มีการแบบว่าถือตัว ก็คือ
ก็เป็นพีพีไงเออ
ก็ ก็เป็นพีพีในเวที่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเรารัก
เออ
อ๋อ
กันถ้าสมมติว่าแบบรู้ว่าโอเคเรารักกันกับคนนี้แล้วแบบถ้าเขาว่าทำไมเราจะรักกันไม่ได้ก็เอ้ยหนูก็รักพี่เหมือนกันแต่ว่าไปคุยกับแม่หนูก่อนจะได้เราจะได้ตกลงปรงใจกัน
โอ้
อ๋อ
หนูก็เป็นคนแบบตรงๆเหมือนกัน
ก็ คือมีใจแล้วพร้อมไป
เออ
แต่ไปเคลียร์ให้ก่อนแต่ไปเคลียร์
เออพร้อมไปแต่ว่าแม่ก็เท่านั้นนะคือพูดไปก่อนแต่ว่ามีใจแล้วพร้อมไปเลยอ่ะ
เออ
แม่จะโอเคไม่เป็นไรแต่หนูไปแล้วค่ะ
ประมาณ
หนูไปแล้ว
ใจใจหนูไปแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องไปคุยกับคุณแม่ก่อน
เออ เออแล้วพี่ถามดิ
เออ
เรื่องเรามีเรื่องเดียวใช่ไหมที่ได้ไปถ่ายเมืองนอก
ใช่ครับใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
อุปสรรคมันคือยังไงไม่ถามเรื่องไอ้นี่ฉากแต่ถามอุปสรรค
โอ้โห
อุปสรรคก็ เรื่องของเวลาค่ะเวลาที่มันจำกัดมากๆแล้วก็
เรื่องของเวลา
สิ่งของทั้งเวลาจำกัด
จำนวนทีมงานที่ไป
จำนวนทีมงานที่จำกัดอืม
ครับผมอุปสรรคหลายอย่างมากๆอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ใช่
มันหนาวมากๆพี่มันหนาวกว่าในภาพที่เราเห็นอีก
อืม อืม
ใช่ก็คือแบบว่าทั้งฝนอีกช่วงที่เราไปมันก็มีทั้งฝนทั้งหิมะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลมอ่ะ
มันก็แต่ไม่เป็นไรฮะ Good feeling ของเราเนี่ยของแรง
สินค้าอีกเหรอ
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึง
คือเรายอมกันไม่ได้เหรอ
ผลิตภัณฑ์มันจะขึ้นหรือมันจะมีฝากสินค้าหรือยังไง
คือยังไง คือเรายอมกันไม่ได้เหรอกลัวคะแนนตก
เออ
เพื่อผลงานชิ้นต่อไปอะ
เหรอ คือกลัวคะแนนตกเหรอกลัวแบบเอ้ยพี่คิงแบบ
นี่เดี๋ยวจะถึงเข้าพี่คิงเลยนะต้องขอบคุณพี่คิงมากที่ดูแลเรามาโดย
เออ
ก็สมแล้วที่เขาวางอะไรไว้
ตลอดที่มีถุงร้อนให้เราอย่างนี้เหรอ
เอ
ให้
เอ
เออ
อ
เออแล้วเป็นไงบ้างอ่ะเอาอันไหนที่มันเหนื่อยสำหรับเราอ่ะก้าวก่อนนอกจากอุปสรรคนะที่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันโหดแล้วมันแบบ
อ
ก็เวลาเราย้ายโลหรือว่าในการถ่ายวันต่อวันเราต้องตื่นเช้ากันมากๆตื่นมา เตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ตี 3เลย ใช่ ก็ถือว่าเร็วกว่าตอนอยู่ที่ไทยแบบเยอะมากๆครับ
อืมค่ะ
อืม
อืม
อ่ะแล้วเรา
ส่วนของหนูความโหดที่สุดที่ไปสวิตคือ การนอนค่ะเพราะว่าเราหนู ทุกคนแหละค่ะพักผ่อนกันน้อยมากคืออย่างหนูเนี่ย ต้องแต่งหน้าประมาณตีสามตีสามตีสามครึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกวันมันทำให้เรานอนน้อยมาก
แล้วเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะฮะแล้วก็แบบว่าผู้หญิงต้องตื่นก่อนผู้ชายด้วยเพราะว่าผู้หญิงต้องเตรียมความพร้อมแบบนาน
อือหือ ใช่ ทำนาน นานกว่าค่ะ
อ่า
ใช่
มันเลยทำให้แบบ พอเราพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยมันกระทบทุกส่วนในร่างกายของเราไม่ว่าจะ
สติ
<laughs> อะไรสติ
รวนเหรอ
รวนค่ะเพราะว่าแบบสติเอยผิวหน้าอีกหรือว่าการจำบทสมาธิเหตุการณ์ต่างๆมัน
อืม
ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ท้าทายตัวเรามากที่สุดเลยในการทำงานที่ต่างประเทศค่ะ
อืม
เอาหลายคนเขาอิจฉาไงสี่เรื่องเขาอิจฉาเอ้ยได้ไปต่าง
อืม อืม
แต่
เพราะ
ประเทศ
สมควรแล้วครับที่อิจฉา เพราะว่าสวยจริงๆสวยมากประทับใจมากๆฮะ
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่จะอัดตรงนี้ไปให้ไมกี้กับเทพดู
รอดูได้เลยครับ EP แรก
อัดตรงที่ก้าวพูดอย่างเงี้ยหรือมันจะตอบยังไงกลับมา อืม
สวยจริงๆครับสวยจริงๆฮะ
อืม
อืม
มันเป็นความเหนื่อยที่สนุกมากๆค่ะแล้วก็คุ้มคุ้มที่จะเหนื่อย
ครับผม
อืมอย่าง
แล้วก็คิดค่ะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะได้มีโอกาสดีๆแบบนี้อีกเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่
ใช่ครับ
อืมอย่างหลายคนมองว่าพรชีวันตั้งแต่ยังไม่ได้ถึงคิวเรา
อืม ค่ะ
คนอยากติดตามดูมันรู้สึกยังไงบ้างมันตื่นเต้นหรือมันกดดันมะ
ทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันเลยฮะ
และแถมเป็นเรื่องปิดด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างกองอยู่ตรงนี้แล้วยังไงบ้าง
ความรู้สึกผมเลยตอนแรกๆ ตอนตั้งแต่ละออจันทร์
อืม
ออนไปตอนนั้นก็ว่าตื่นเต้นแล้วนะเพราะว่ามันอีกไม่กี่เดือนมันก็จะถึงตอนของเราแล้ว
อือหือ
อืมอืม
แต่พอยิ่งพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันตื่นเต้นยิ่งกว่านี้อีกไม่รู้ว่ากระแสมันจะออกมายังไงไม่ว่าคนจะแบบว่าติชมวิจารณ์ไปทางทิศทางไหนเราก็แบบว่าไม่รู้เลยมันก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆแต่เราก็ตอนที่เราถ่ายทำอยู่เราทำงานกันอยู่เราก็แบบพยายามกันเต็มที่แล้วครับ ครับ
อืมพี่
ค่ะ ตอนที่เราถ่ายทำกันตัวหนูเองเนี่ยพูดตามตรงคือไม่ได้รู้สึกกดดันเลยเพราะว่าด้วยบรรยากาศในกองมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม ใช่
โหเรื่องนี้เป็นตอนสุดท้ายเป็นเรื่องที่ห้าเราจะสู้เรื่องอื่นไหวไหม หรือว่า มันจะ ออกมา perfect หรือเปล่านะณเวลานั้นไม่ได้มีความคิดนี้อยู่ในหัวเลยค่ะแค่รู้สึกว่า ฉันได้มาถ่ายละครพรชีวันฉันได้มาร่วมงานกับทีมนี้กองนี้พี่ๆนักแสดงทุกคน
ครับ
มันเป็นความสนุกแล้วก็ความสุขที่เราได้มาเจอกันมากกว่า แต่พอถึงเวลาที่มันต้องแบบใกล้โปรโมทหรือว่ามันกำลังจะ on air แล้วเนี่ยค่ะมันจะเป็นความลุ้นมากกว่าว่า
อืม
อุ๊ยที่เราแบบถ่ายทำมาทั้งหมดเนี่ย ตัดต่อออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงแบบ
ใช่
ทุกคนจะสนุกไหมเรามันเป็นความลุ้นเราอยากให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขและอินไปกับตัวละครพวกเราทุกคนมากกว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบ
ครับ
เป็นความรู้สึกมากกว่าค่ะ
แต่เราแปลกใจไหมคู่เราขนาดยังไม่ได้ออนยังไม่มีผลงาน เราคนก็จิ้นเราแล้วคนก็แบบยินดีไปกับคู่เราจนมีหนังอีกจนออกอีเวนต์คู่กันอีก
แปลกใจมากๆ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องขอบคุณแฟนคลับของพวกเราสองคนนะฮะที่แบบว่าคอยสนับสนุนคอย
ใช่ค่ะ
support เราตั้งแต่วันแรกๆที่ร่วมงานกันเลยก็ต้องขอบคุณส่วนนี้เป็นอย่างมาก
เราได้ไปอ่านคอมเมนต์ไหม ว่าแฟนๆเขาเออว่าแบบเอ้ยเขาแบบ
อ่านครับอ่านฮะ
เออว่าเขาคิดว่าเราเป็นคู่จริง
คู่เราขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออถ้าเทียบกับคู่เมื่อกี้แล้วคู่เราก็เป็นคู่สอง
โอ้โห
โอ้โห
นั่นคู่หนึ่ง
ไม้สองเหรอ
เออหมายนั่นคู่แรก มีอะไรจะพูดถึงคู่เมื่อกี้ไหม คิดว่านี่รายการสามแซ่บ มีอะไรจะพูดถึงคู่เมื่อกี้ไหม
พูดได้เหรอคะ
อ่ะพี่อยากฟังถ้าพีพีพูดมาแล้วพี่จะดูว่าเออพีพีเทียบกับไมค์กับเทศได้ไหมไมกี้กับเทศพูดออกมาลองพูดในคู่เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง ก้าวเรายังไม่พูดเลยนะออกรายการเรา save ตัวเองเลยนะไม่พูดถึงเขาเลยนะ
ไม่ดีกว่าครับ
เนี่ยแหละถ้าไม่อย่างเงี้ยเลิกละ
อ่
ฮะ
มีพิรุธ
า
ไม่มี
ก็นี่ไงถ้าบอกไม่มีก็คือ
ไม่มี
เสียงสูงเสียงสูง
ไม่มี
ไม่มี
ได้ไม่มีใช่ไหมคู่เมื่อกี้เป็นไงคู่เมื่อกี้เห็นคู่เมื่อกี้เป็นยังไง
น่ารักดีครับ
อ่า
เออ
เหมาะสมกันดีที่เขาแบบว่าได้มาร่วมงานกัน
คู่ อ๋อ หมาย
การเว้นวรรคของพี่ก้าวนี่คือดีมาก
ถึงเพชรกระดุดอัปสรหรือว่าหมายถึงกองทัพพีกับมิ้น
อศิระกับ <laughs> ดุลอัปสรครับผม
เออ
ค่ะ
อ่ะแล้วคู่เราอ่ะ
แป๊บหนึ่งชอบปิดจบมาก
ค่ะ
อ่ะ
คู่เราอย่างแรกเลยต้องขอบคุณแฟนคลับก่อนที่ พวกเราพรชีวันเนี่ยจะมีกระแสไม่ได้เลยคือถ้าไม่ได้แฟนคลับที่มองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆของ
ครับ
moment ของเราสองคนเนอะที่สามารถจุดเล็กๆสามารถเอาไปทำเป็นฟุตลองชีทได้ยาวขนาดนี้
เออพี่อยากรู้อ่ะคือแบบตอนที่เราเห็นเวลาที่เขาแบบ moment อะเนาะแล้วเขาไปทำ
ครับ
เออเป็นเรื่องราวได้ ตอนที่เราเห็นเรารู้สึกไงอะว่าโหเราทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้งดีใจแล้วก็ <laughs> ทั้งทึ่งเหมือนกันนะฮะทั้งทึ่งเหมือนกันทั้ง
ใช่ค่ะ
ไอ้ดีใจเข้าใจทึ่งยังไง
ทึ่งนี่คือแบบทั้งที่แบบบางทีเราก็แบบเป็น moment ที่แบบแกล้งกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นความน่ารักแบบสนุกสนานอะไรแล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
จริงหรือเปล่าพี่ก้าวเอา
ใช่ค่ะ
อุ้ยจริงคือยังไงหมาย
ฮะ
ดีๆ
ถึงมันจริงยังไง
เออ
ทำไมเสียงข้างหลังกล้องมันเป็น
จริงหรือเปล่าพี่ก้าวเอาดี
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เสียงสูงอะค่ะ
อ่า
ๆเออ
ครับ
เราแกล้งกันเล่นจริงๆหรือเปล่า
จริงยังไงจริงยังไง
แกล้งแหละก็หยอกแหละ
อืม
โอ้โหถ้าหยอกกันได้หลาย EP เลยนะ
ค่ะอะไรนะ
ได้ถ้าหยอกกันได้ทำเป็นหลายฟิกเลยนะ
เอาให้คนดูตัดสินแล้วกันครับให้พี่น้อง
ทำไมเขา อ้าว
ตัดสินแล้วกัน
ถ้าเขาตัดสินไปทางไหนคือพี่ก้าวจะเห็นด้วย
อ๋อแบบเอาเท่าที่เห็นเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่บีเป็นไงบ้างเห็นกันที่เขาตัดมาเยอะๆรวมๆกัน moment
น่ารักน่ารักมากคือ เขาใส่ใจพวกเรามากๆแบบเก็บครบทุกรายละเอียดเลยจนแม้แต่บางช็อตอย่างเงี้ยเราไม่รู้ตัวกันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เพราะว่าแบบเวลาเราทำงานด้วยกันเราก็แบบช่วยเหลือกันแบบว่า
อืม
บางทีแบบ เราก็อาจจะไม่ได้แบบช่วยเหลือเขาขนาดนั้นแบบว่า แต่ณตอนนั้นคือแบบบางทีแบบว่าเราก็เห็นแบบว่าน้องแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าน้องยังไม่พร้อมที่แบบจะช่วยเหลือตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบมันก็เกิดเป็น
ขอบคุณค่ะ
moment อะไรอะไรแบบนั้นออกมา
อาทิเช่นอธิบายดิไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือตัวเอง
ไม่ก็แบบ <laughs> อ๋อ
มันคือยังไงวะมันคือ moment ไหน
แบบ บางทีน้องออกงานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าน้องก็ไม่ได้ใส่แบบรองเท้าผ้าใบหรืออะไรที่มันเป็นแบบว่าที่แบบน้องจะสะดวกอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่เราทะมัดทะแมงกว่านะตอนนั้นเราก็แบบว่าช่วยเหลือน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชอบช่วยเหลือนะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือทุกคนไหมคะเนี่ย
ครับ
อืมอ่ะแล้วถ้าพี่
ก็คนที่หวังดีด้วยกับเรา
อ๋
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
อ่ะแล้วถ้า
เราก็อยากช่วยเหลือเราก็เอ็นดู
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าเขาแซวว่าเรารับไม้ต่อจาก
ครับ
คู่นั้นไง
คู่เมื่อกี้
หมายถึง
รับไม้ต่อมาเออคู่นั้นเขาจริงจนจะจิ้น
อ๋อ
ไอ้จิ้นจนจะจริง
อ่
อ๋อ
อ่ะของเราจิ้นก่อน
า
<laughs>
ถ้าให้เทียบกับเราเทียบเลเวลเขาได้ไหม เอาความในใจเลยคิดว่าเขาไม่อยู่ อย่าเลิกลากเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรอ่ะมันก็คุยพูดได้
เออ <laughs> ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยก็คือเราก็เป็นธรรมชาติของเราแบบ
ครับ
เออ
นี้ค่ะ
จริงเหรออย่างที่พี่เห็นเลยเหรอ เอาก็เห็นบอกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยพี่ก็เลยบอกว่าเออจริงเหรออย่างที่พี่เห็นเลย
อย่างที่พี่เห็นมันเป็นยังไงฮะ
พี่พูดได้เหรอ
อย่างที่
<laughs> พี่พูดได้
พี่พูดได้เหรอไม่งั้นเดี๋ยวพี่มาสับตอนที่มันถึงกลางเรื่องอีกรอบหนึ่งเพราะเขาเป็นคน
ฮะ อ่
อ่
ส่งตัวมาถึงเอ
า
อ
า
ค่อยๆจับอาการ
เออ
เออ ให้เตรียมตัวไว้กลางเรื่อง
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เออ
ทาง
เดี๋ยว
แต่ว่า
เรื่อง
พี่ๆมาอีก
ใช่ให้เตรียมคำตอบด้วยนะ
แต่
อ๋อ ค่ะ
แต่ลุ้นได้ไหมคะ
ลุ้นอะไรอะฮะลุ้นกับละครเราเหรอ
ลุ้นก็ เออ
ลุ้นได้อยู่แล้วครับ
ลุ้นว่าจะจิ้นได้ไหมจิ้นแบบเอ้ย
เออ
อ่า
ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับผม
<laughs> จิ้นในละครไปก่อนตอนนี้
อ่า
เออ
ค่ะ
อ่ะมาพอดีรับปากจะได้ดูตอนแรกพรุ่งนี้
ครับผม
เออกับวิวสวยๆและอากาศหนาว
อืม ค่ะ
ๆโอ้โห
ครับผมก็ฝากตอนแรกของพรชีวันของเราทั้งสองคนไว้ด้วยนะครับอยากจะบอกว่าพวกเรานักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆก็ตอนแรกๆเนาะเราก็จะให้เห็นบรรยากาศที่แบบ ความสวยงามของสวิตแล้วก็การเป็นอยู่ของนักแสดงของเราเอ้ยการเป็นอยู่ของตัวละครของเราแต่ละตัวว่ามันจะแบบออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่าแฟนๆนิยายแฟนๆละครหลายคนเขาก็แบบว่าคิดภาพตามในหัวตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเอ้ย การเป็นอยู่ของตัวละครของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแต่งเสื้อผ้าแบบไหนเราก็จะได้เห็นเลยตอนแรกๆฮะแล้วก็ การเจอกันของพระนางที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม
เปิดตัวแบบ ไม่เหมือนคู่อื่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
แต่ยืนยันว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
อยู่ในจักรวาลเดียวกันครับผม
อยู่ในจักรวาลเดียวกันค่ะแต่แค่ว่าเริ่มต้นจักรวาลด้วยที่สวิตเซอร์แลนด์ก่อน
เออ
ฮะ
ก็
ได้
อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ
ครับผม
วันพรุ่งนี้ สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง 3 กด 33 นะคะ ก็อย่าลืมดูพรชีวันกันเพราะว่า EP แรกเนี่ยมันเป็นตัวบอกเล่าเรื่องเลยที่จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ครับฝากด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
อาจจะกลาง
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องเจอกันใหม่นะคำตอบพี่ว่ามันต้องแตกต่างนะ
พี่จะมาอีกทีกลางเรื่องเลยเหรอ
นี่
ใช่พี่มีเตรียมพี่มีเตรียมพี่วัน
แค่ทำไมอ่ะ
โอ
นี้พี่
ทำไม้อ่ะพี่ก้าว
นึกว่าจะ